สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องเวลานะคะ เราเคยแก้โจทย์ปัญหากันไปแล้วในหลายๆเรื่องใช่ไหมคะวันนี้การแก้โจทย์ปัญหาเรื่องเวลานะคะให้นักเรียนเตรียมหยิบแบบฝึกหัดของนักเรียนขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนหรือเราจะมารู้เกี่ยวกับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นิทิศ โจทย์บอกว่านิทิศเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ทำการบ้านเสร็จเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนิทิศใช้ระยะเวลาทำการบ้านนานเท่าใด นักเรียนว่า โจทย์ข้อนี้จะเอามาบวกหรือเอามาลบกันคะ อ่ะ ใครตอบบวก หรือใครตอบลบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องดูก่อนเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาก็คือวิเคราะห์โจทย์ การวิเคราะห์โจทย์ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออ่าตั้งแต่นิทิศเลยนิทิศทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทำการบ้านเสร็จเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและสิ่งที่โจทย์ถามก็คือนิทิศใช้ระยะเวลาทำการบ้านนานเท่าใดนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเรามาวางแผนกันนะคะวางแผนก็คือนิทิศเริ่มทำการบ้านทุ่มสิบห้าใช่ไหมคะหรือ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะทุ่มสิบห้าก็คือตรงนี้ นิทิศเริ่มทำนิทิศทำการบ้านเสร็จเวลาเท่าไหร่คะ สองทุ่มครึ่งหรือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเราก็จะมาดูกันว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเนี่ยมันนานเท่าไหร่นะคะ อ่ะต่อมาเรามาแก้ไขปัญหากันดีกว่าแก้ไขปัญหาก็คือการแสดงวิธีทำในกรณีแบบนี้นะคะนักเรียนถ้ามีนาฬิกากับนาทีนักเรียนตั้งหน่วยไม่ถูกแน่นอนนะคะเราจะต้องตั้งตรงบรรทัดวิธีทำนะคะบรรทัดวิธีทำก็คือนาฬิกากับนาทีเขียนขึ้นก่อนเลยเห็นไหมคะและบรรทัดต่อมา ถ้าเป็นในแบบฝึกหัดของเราอ่ะให้เขียนลง บนบรรทัด การแสดงวิธีทำได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นในนี้คุณครู เขียนให้ดู โดยที่ไม่มีวิธีทำนะคะแต่ถ้าเป็นของนักเรียนนักเรียนต้องเขียนบนบรรทัดวิธีทำเลยนะคะอ่ะวิธีทำก็คือนิทิศทำการบ้านเสร็จเวลาเท่าไหร่คะ เอาการบ้านเสร็จขึ้นก่อนแน่นักเรียนรู้หรือยังว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นลบนะคะทำการบ้านเสร็จเวลาสองทุ่มครึ่งหรือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และทาอา ลบด้วยเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกา เท่าไหร่คะ สิบห้านาทีเรานำมาลบกัน นะคะนำมาลบกันทีนี้โจทย์อยากรู้อะไรนิธิใช้ระยะเวลาทำการบ้านนานเท่าใดสามสิบลบสิบห้า เหลือเท่าไหร่คะครึ่งหนึ่งก็คือ เรานำไปยืมศูนย์ลบห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ต้องทำไมคะนำศูนย์ไปยืมสามมาจากศูนย์ กลายเป็นสิบจากสามก็เหลือสอง นะคะทีนี้ลบกันสิบลบห้าได้ ห้า สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งอ่ะได้สิบห้านาทีแล้วนะต่อมาศูนย์ลบเก้าได้ไหมคะไม่ได้ไปยืมสองมาจากสองเหลือหนึ่งจากศูนย์กลายเป็นสิบนั่นเองสิบลบเก้าเหลืออะไรคะสิบลบเก้าเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์แสดงว่านิธิตเนี่ยใช้ระยะเวลาทำการบ้านนานหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ ตีเส้นสองเส้นนะคะก็คือเราลบกันแล้วแล้วมันได้หนึ่งนาฬิกาถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราคิดแล้วนะคะมันก็คือหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนั่นเองนะคะตอบนิธิใช้ระยะเวลาทำการบ้านหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะมีใครทำนานเหมือนนิธิไหมคะลูก อ่าไม่มีเนาะเราต้องรีบทำแล้วก็รีบเสร็จนะคะต่อมาการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะก็คือ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยเข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องใหญ่ใช้เวลาห้านาทีใช่ไหมคะยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเข็มยาวเดินไปหนึ่ง เดินไปสิบสองช่องใหญ่ใช้เวลาหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นเองทีนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเข็มยาวเดินจากตัวเลขสามไปถึงตัวเลขหกก็ใช้เวลาเท่าไหร่คะสิบห้านาทีนิธิใช้เวลาทำการบ้านหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ นี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดของนักเรียนขึ้นมาได้เลยนะคะหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยพร้อมเตรียมดินสอยางลบและไม้บรรทัดนะคะถ้าเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะให้นักเรียนเปิดไปในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้จะแก้สองข้อนะคะนักเรียนจะแก้สองข้อ อ่าแต่อีกข้อหนึ่งจะทำไม่หมดทุกทุกข้อทุก ทุกหัวข้อนะคะ อ่ะนักเรียนดูเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วนะคะเราไปเรียนกันเลย อ่ะ นะคะ ต่อมานะคะ โจทย์หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ โจทย์บอกว่าวิวนั่งเครื่องบินใช้ระยะเวลาห้าชั่วโมงนะคะ และนั่งรถบัสเที่ยวอีกสามชั่วโมง สรุปว่า โจทย์ถามว่าวิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดคุณครูบอกแล้วว่าเราสามารถดึงจากโจทย์ข้างบนมาได้เลย ก็คือทำไมคะ วิวนั่งเครื่องบินใช้ระยะเวลาห้าชั่วโมง นักเรียนเขียนได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ทันนักเรียนหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนได้เลยเนาะ ต่อมาและนั่งรถบัสเที่ยวอีกสามชั่วโมง แค่นี้ค่ะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนด และสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออีกอีกอันนึงวิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมง คำว่ารวมนักเรียนว่านำมาทำอะไรกันคะ อ่านำมาบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะถ้าไม่ทันหนูหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะลูก และเขียนต่อให้เสร็จนะคะ อ่ะต่อมาเรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาอ่ะนักเรียนดูตีสองช่องนะคะ ก็คือนั่งเครื่องบินห้าชั่วโมง แล้วก็นั่งรถบัสเที่ยวอีกสามชั่วโมง อยากรู้ว่าทั้งสองทั้งสองอย่างรวมกันแล้วมันได้กี่ชั่วโมง ก็คือตรงนี้สิ่งที่เราอยากรู้นะคะ สิ่งที่เราอยากรู้นักเรียนตีเส้นแบบคุณครูเลยนะคะ แต่ไม่ต้องทาสีเหลืองแบบคุณครูนะคะ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะ อ่ะต่อไปเราจะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์เอาอะไรบวกอะไรคะลูกเมื่อสักครู่นี้ อ่าเอาห้าบวกสามนั่นเองห้าบวกสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ในข้อนี้นะคะเราไม่มี นาฬิกากับนาทีใช่ไหมคะ เรามีแค่ชั่วโมงอย่างเดียว ไม่ต้องเขียน อ่าสัญ อ่าหน่วยก่อน เราเขียนได้เลยว่า วิวนั่งเครื่องบินใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ ห้าชั่วโมงนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสเที่ยวอีกกี่ชั่วโมงคะ สามชั่วโมง โดยเขียนเครื่องหมายบวกเลยนะคะสามชั่วโมง สรุปว่าวิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมห้าบวกสามเป็น มีอยู่ห้านับเพิ่มมาสาม ห้าแล้วหก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดชั่วโมงตีเส้นสองเส้นให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อมาสรุปตอบว่าวิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมแปดชั่วโมงนั่นเอง ตอบเป็นเลขไทยนะคะ และการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก็คือแปดมากกว่าห้า ดังนั้นแปดจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ เราไม่ได้ทำทุกข้อนะคะ โจทย์บอกว่า เอมเที่ยวตลาดน้ำตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีและออกตลาดน้ำเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำเท่าใด นะคะ เที่ยวตลาดน้ำเท่าใด เอาแล้วว่าข้อนี้เป็นบวกหรือเป็นลบคะ เป็น เป็นลบหรือเป็นบวก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เอมเที่ยวตลาดน้ำตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ออกจากตลาดน้ำเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำเท่าใดนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา อ่า มันจะถึงการ แก้โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ เราไม่ต้องไปแก้นะคะ ให้นักเรียนไป แสดงวิธีทำได้เลย เราไม่ต้องวางแผน ขอโทษนะคะ เราไม่ต้องวางแผน เรามาทำแก้ปัญหาได้เลย ก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ เรามาแสดงวิธีทำได้เลยนะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์ สิบหกจุดสองห้า เขียนแบบคุณครูนะคะ สิบหกจุดสองห้า ลบด้วย สิบสองจุดสองห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่า ถ้าวิธีทำนะคะ บรรทัดวิธีทำให้เขียนชั่วโมงกับนาทีเอาไว้ ให้เขียนชั่วโมงกับนาทีเอาไว้นะคะ เขียนห่างๆหน่อยนะคะ และอ่ะเรามาเขียน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เลย เอมออกจากตลาดน้ำเวลาเราต้องเอาตัวเลขมากตั้งก่อนใช่ไหมคะ เวลาลบ แต่ถ้าตัวเลขบวกเนี่ย เอาข้อความไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ออกจากตลาดน้ำเวลา สิบหก ชั่วโมง หรือ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เอมเริ่มเที่ยวตลาดน้ำเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที เอามาลบกันนะคะ ทีนี้ เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำเท่าใด ห้าลบห้าเหลืออะไรคะ เหลือศูนย์ สองลบสองเหลือศูนย์นะคะ เหลือศูนย์ หรือสรุปว่า ยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าเหลือศูนย์ ศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อมา หกลบสองเหลืออะไรคะ เหลือ สี่ หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์นะคะ สรุปว่า เอมเนี่ยใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำกี่ชั่วโมงคะลูก สี่ ชั่วโมงนะคะ เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำ สี่ ชั่วโมง ต่อมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ ก็คือ สี่ มันน้อยกว่า สิบหกจุดสองห้า ดังนั้น สี่ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะทำแค่สองหน้านี้ แล้วก็ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยไม่ต้องทำในเรื่องของการวางแผนนะคะลูกให้มาทำการแสดงวิธีทำได้เลยนะคะทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม วันนี้ไม่ต้องส่งมานะคะ เดี๋ยวจะนำมาตรวจพร้อมกันนะคะ ในช่วงที่นัดรับแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ